ฮัลโหลโซดาโซดาเฮง ตาเอ๋ ตาเอ๋ตาเอ๋ตาเอ๋หน่อยสิตาเอ๋หน่อยสิไหนโชว์ตัวหน่อยสิคะวันนี้สวยจังเลยลูกสาว ลูกสาวคะ ลูกสาวคะอะจุอะจุอะจุลูกสาวสวยจังเลยค่ะวันนี้ทำอะไรคะ ทำอะไรคะบอกนะสิคะทำอะไรคะทำไมตาตัวบ้องขนาดนี้ลูกหืตาตัวบ้องอะทำอะไรคะนอนพักผ่อนใช่ไหมคะ ไหนดูซิโอ้โหหางกระดิกดุกดิกหางกระดิกดุกดิก โซดาเฮงขากินข้าวเรียบร้อยใช่ไหมคะกินน้ำเรียบร้อยใช่ไหมคะตั้งกล้องทีไรไม่หันเลยนะคะโซดา <laughs> นางตกกระจุยนางตกกระจุยแอบจะใส่อุ้ยไปแล้วค่ะไปไหนคะไปไหนคะ โซดาเฮง เร็วๆขอหนึ่งคลิปให้พี่ๆเขาดูหน่อยเร็วหนึ่งคลิปหน่อยค่ะหนึ่งคลิปสวยๆหนึ่งคลิปสวยๆ อ้าวจะกินไม้กวาดแล้วคะลูก เดี๋ยวนะถ่ายคลิปน้องโซดาสักหนึ่งคลิปก่อนนะจะกินไม้กวาดเหรอคะลูกไหนไหนไหนให้นะดูหน่อยคนสวย กินไม้กวาดไม่ได้ค่ะกินไม้กวาดไม่ได้นะคะ กินไม้กวาดไม่ได้นะคะหนู ฮัลโหล ทำอะไรต่อกันดีอ่ามีเลียลิ้นด้วยอ่ะโอ้ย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 โซดาขาโซดาเฮงขา นะขอตั้งกล้องดูสวยๆหน่อยสิคะลูกสาวสวยจังเลยอ่ะสวยจังเลย นี่แน่อืมนี่แน่อืออืออือมันเขี้ยวนักหนามันเขี้ยวนักหนา โอ้รักนะคะ มามามาปิดคลิปแล้วนะมามามาปิดคลิปแล้วนะ รักหนูชอบหนูขอหัวใจให้หนูด้วยนะคะทุกคนอ่ะ เร็ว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 ไปไหนอีกอะตุ้ยตุ้ยไปไหน บายบายนะคะบายบายนะคะบายบายนะคะ บายบายนะคะเดินตามนางก่อนนาง นี่แน่เอาวิ่งไปไหนแล้วจะปิดคลิปแล้วนะคะลูกสาวขอหนึ่งคลิปบูยไปซ่อนตัวแล้วค่ะทุกคนบายบายนะคะ